อายุ ยี่สิบห้า กับอายุ สามสิบห้า ซื้อประกัน ต่างกันเท่าไหร่ สวัสดีนะครับน้องๆทุกคน วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องที่หลายคนสงสัยกันมากครับว่าซื้อประกันตอนอายุเท่าไหร่ถึงจะคุ้มที่สุด โดยเฉพาะถ้าเรามองที่อายุ ยี่สิบห้า กับ สามสิบห้า ห่างกันแค่ สิบ ปี แต่ผลลัพธ์ของเบี้ยประกันและความคุ้มครองเนี่ยต่างกันเยอะมากเลยทีเดียวครับ จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องซับซ้อนเลยเลยครับ เพราะหลักของการประกันคือยิ่งอายุน้อย ยิ่งเสี่ยงน้อย เบี้ยก็ถูก แต่ถ้าอายุมากขึ้น ความเสี่ยงสุขภาพและชีวิตสูงขึ้น เบี้ยก็จะแพงขึ้นตามไปด้วยนะครับ เหมือนกับซื้อเอ่อซื้อตั๋วเครื่องบินครับ ใครจองก่อนได้ถูก ใครจองช้าต้องจ่ายแพงขึ้น ทั้งที่เส้นทางปลายทางก็คือที่เดียวกันล่ะครับ ผมยกตัวอย่างเปรียบเทียบนะครับ ให้เห็นว่านะ ให้เห็นภาพง่ายๆเลยครับ สมมติเราเลือกทำประกันชีวิตทุนอยู่ที่ หนึ่งล้านบาท ชำระเบี้ย ยี่สิบ ปีนะครับ ถ้าเราเริ่มตอนอายุ ยี่สิบห้า ปี เบี้ยก็ประมาณ สองหมื่น จ่ายครบ ยี่สิบ ปีรวม สี่แสน แต่ถ้าแต่ก็ได้รับความคุ้มครอง หนึ่งล้านบาทตั้งแต่วันแรกเลยล่ะครับ แต่ถ้าเราเริ่มตอนที่อายุ สามสิบห้า เบี้ยจะกระโดดขึ้นไปประมาณ สามหมื่น บาท จ่ายครบ ยี่สิบ ปีรวม หกแสน ความคุ้มครองก็เท่าเดิมครับ ก็คือ หนึ่งล้านบาท เห็นไหมครับ แค่ช้า สิบ ปี เราต้องเสียเบี้ยเพิ่มถึง สองแสน บาท และไม่ใช่เรื่องเงินนะครับ เรื่องเวลาคุ้มครองก็สำคัญมากครับ อายุ ยี่สิบห้า ได้รับความคุ้มครองตั้งแต่หนุ่มสาว ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า ปี ซึ่งเป็นช่วงสำคัญของการสร้างครอบครัวและสร้างอนาคต อายุ สามสิบห้า เริ่มช้ากว่าก็จะเสียเวลา สิบ ปีนั้นไปเลยล่ะครับ ข้อคิดสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับ ก็คือ ฉะนั้นสิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือ การซื้อประกันไม่ใช่เป็นภาระ แต่คือการลงทุนในเวลาครับ ยิ่งเริ่มเร็ว ยิ่งถูก ยิ่งคุ้มค่า และยิ่งมีเวลาคุ้มครองนานกว่า ถ้าใครกำลังคิดว่าไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยซื้อ ผมอยากจะบอกเลยนะครับว่าวันหนึ่งคุณก็ต้องซื้ออยู่ดี คุณจะซื้อในราคาที่แพงกว่าคนที่เริ่มก่อน ทั้งที่ความคุ้มครองเท่ากัน เหมือนกับเราไปซื้อตั๋วคอนเสิร์ตล่ะครับ ใครจองล่วงหน้าได้ราคาพิเศษ แต่ถ้าไปจองหน้างานไม่ใช่แค่แพงกว่านะครับ บางทีอาจจะไม่มีที่นั่งให้เลยล่ะครับ จำไว้นะครับ ประกันชีวิตไม่ได้ซื้อด้วยเงิน แต่ซื้อด้วยเวลาและความรับผิดชอบ การเริ่มต้นเร็วคือการชนะตั้งแต่ยังไม่ลงสนามนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อให้เพื่อน หรือคนในครอบครัวด้วยนะครับ เพราะบางทีการตัดสินใจในวันนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของทั้งชีวิตได้เลยล่ะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ